สวัสดีครับกับ เก้าสิบเก้าคืนแบบไม่ได้ตั้งใจ เราลองของเราเพื่อนผม นี่ครับเพื่อนผมโคตรตึง ผมไม่ได้ใช้คลาสเดิมนะครับผมใช้เออใช้คลาสบุญนี่หว่า ทิกโอทิกเนี่ยดีทุกคน ตัดไม้ ยาเกเลอา โอ้ โห โอ้ โหหมาป่า ไม่สนครับผมไม่ใจหายอยู่แล้ว โอ้ยมันจะหาเรื่องมุ่ง โอ้โหไม่อย่างไว้ใจเด็กเลย ตั้งแต่มันแรก โอ้โหทาสามก้อน มันแม่งหายากมาก ไปว่าเป็นแผลอันนึง นี่ก็เลย โอ้โหบ้านสามหลังติดด้วยกันก็โชคดีแล้ว เดี๋ยวพวกผมเก็บมา พัดลมหัก กล่องนู่นกล่องนี่ก่อน เดี๋ยวว่าจะกล่อง ก็จะสัตว์เลี้ยง สร้างเลยสร้างเลย โอ้โหบ้านสี่หลังเลยเหรอ ได้ขวานดิน งั้นก็ซอก่อน ดี มีประโยชน์ เอาไว้ไหน ทิกอทริก เกลือเหลือดี yes แต่คงไม่ใช่อันนี้ได้ปะ อยากได้อย่างอื่นอ่ะ ล่างหาเท้ากระต่าย เมื่อเช้าเลยนะ ได้เวลาล่าท้ากระต่าย โอ้โชคดีเกิน มาถึงก็ได้ท้ากระต่ายแล้ว โชคดี แล้วผมไม่มีไฟฉายนี่ เออวันนี้ก็ใช่แต่ใช่ใช่ใช่ เจอแล้ววันนี้ก็ เออก็ใช่นี่ แล้วนั่นคืออะไร บ่อลาวาเอ้ยโชคดีมาก บ่อนี้ บ่อตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็มองมาเทียบแล้ว คนอัน โอ้โหไม่เอาเลยสักอย่างเลย มีว่ามีปะ ขอให้เปิดได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ของซ้ำ Yes โอ้โหเพื่อนผมได้เกาะแล้วอ่ะ นี่เป็นนักล่าของก็ ใช่ใช่ โอเคแล้วก็เอาท่านี้ อันนี้ เพื่อนผมไปโซลาวาแล้ว ไฟยิงกงไฟยิงผมไม่รู้อะไรนะ เอาขีดฟักทองฟักทอง อืม ดู เนื้อเต็มละเดี๋ยวผมไปล่าหาไว้ก่อน โอ้โหเนื้ออย่างเยอะ เทียนเทียน ผมใช้เทียนอ่ะ เต็มละ กลับบ้านเถอะกลับบ้าน ครับเครื่องนาฬิกาเลยผมครับ โอ้โหทีเดียว ยังไม่เสร็จอีกอัน โอ้ไม่ แต่โทรมันใช้ไม่ได้มันใช้ได้แค่ปืน มีปืนสองอัน รวมกันสี่นัดเลย ถ้างั้นผม จบไปแล้วกับคลิปวันนี้นะครับ ผมต้องไปทำธุระนะครับผม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ